สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้อาจารย์อ้ายปุญญชานะคะก็จะมาพูดคุยกันค่ะกับแฟนเพจนะคะของ Duangdiva นะคะว่าภายในสัปดาห์นี้ช่วงต้นเดือนนี้ล่ะค่ะวันที่2จนถึงช่วงวันที่8เนี่ยนะคะว่าสภาวะการเงินของคนแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันนะคะขณะช่วงต้นเดือนนะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะก็มีเรื่องเสียเงินค่ะก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของคนรอบข้างแต่อาจารย์แนะนำให้นิดนึงนะคะเรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้ถ้าจะต้องใส่ซองกฐินผ้าป่าหรือว่าเงินทำบุญอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องปฏิเสธนะคะให้ใส่เงินไปเลยนะคะทำบุญไปเลยค่ะอันนี้ล่ะค่ะจะเป็นการต่อยอดทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นได้การเงินดีๆอะไรที่เข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับในช่วงสัปดาห์นี้ มาดูคนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างค่ะคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ก็ถือว่ายังไปได้เรื่อยๆไม่ได้ขัดสนอะไรค่ะเพียงแต่ว่าคุณจะมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อข้าวของเครื่องใช้ของกินนะคะของอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเรื่องของในบ้านซื้อของเข้าบ้านเอ่ยนะคะแล้วก็หนักไปทางสังคมกับเพื่อนฝูงในเรื่องของการกินเลี้ยงสังสรรค์มากกว่าสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะในเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะต้องระวังอย่างยิ่งค่ะในเรื่องของการเงินมีแต่เรื่องเสียเงินนะคะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพค่ะนะคะถ้าเกิดว่าคนที่เกิดในวันอังคารไปเขาเรียกว่าทำบุญนะคะตามมูลนิธิอย่างเช่นไปบริจาคเงินเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือแพทย์อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแก้เคล็ดได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการโดนเบียดเบียนเรื่องการเงินยังมีอยู่เยอะทีเดียวใช้จ่ายเงินอะไรก็คิดให้เยอะๆนะคะ คนที่เกิดในวันพุธค่ะช่วงนี้คุณอาจจะซีเรียสเคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการดีๆค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายของคุณนะคะคนที่เกิดในวันพุธก็อย่าเพิ่งซีเรียสเคร่งเครียดจนเกินไปค่อยๆคิดหาทางออกบริหารจัดการให้ดีๆในเรื่องของการเงินของคุณค่ะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีช่วงนี้ต้องกระเม็ดกระแหม่อย่างมากๆเลยจะใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ในช่วงสัปดาห์นี้ต้องดูให้ดีๆคิดแล้วคิดอีกในเรื่องของการขยับขยายการลงทุนต้องชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะดูไปก่อนค่ะว่าให้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้แล้วในเรื่องการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ คนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะในเรื่องของการเงินในช่วงนี้มีแต่เรื่องค่าใช้จ่ายเยอะแยะทีเดียวนะคะจับนู่นชนนี่นะคะจับต้นชนปลายการเงินมันเป๊ะๆทีเดียวสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะมีเรื่องต้องใช้จ่ายมากมายทีเดียวโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของในบ้านเกี่ยวกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่ นะคะ หรือว่าในเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนที่เกิดในวันศุกร์เอง ถ้าจะช่วยเหลือใครก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินเดี๋ยวจะไม่ได้คืนซะเปล่าๆนะคะ ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ในช่วงนี้ใครที่เล่นหุ้นนะคะ ใครที่เล็งๆเกี่ยวเรื่องของธุรกิจการงานว่าจะมีการเงินผลประโยชน์เข้ามาหรือเปล่า ในเรื่องการเงินของคุณจะดีขึ้นสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ใครที่รู้สึกตัวเองว่าช่วงนี้แหมเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเศรษฐกิจการเงินช่วงนี้มันตึงเครียด เดี๋ยวก็จะค่อยๆผ่านไปได้ โดยเฉพาะในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ ก็เป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับในเรื่องของดวงชะตาการเงินค่ะ ว่าคุณควรจะวางแผนในเรื่องการเงินของคุณอย่างไรในช่วงสัปดาห์นี้ กับอาจารย์อ้ายปุญญชาค่ะ